ดาวพฤหัสบดีย้ายวันนี้ 30 เมษายน 2567 เวลา 12:45 น.มีผลอย่างไรต่อชาว 12 ราศีบ้างมาดูกันค่ะ ชาวราศีเมษนับว่าโชคดีมากนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคาดลัคนาของคุณเนี่ยได้ออกจากลัคนาในวันนี้ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนจะดีแต่ไม่ดีเหมือนมีศัตรูนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณจะมีโชคลาภด้านการเงิน จะได้ขึ้นเงินเดือน และมีรายได้เพิ่มขึ้น หรือทำกิจการส่วนตัวนะคะ ได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เงินจากการทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วมากนะคะ ชาวราศีเมษจัดว่าดวงพีคสุดๆค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวพฤหัสบดีทับลัคนาเป็นดาวคาดนะคะ ไม่ได้ดี 100% เพราะว่ามาจากเรือนมรณะ แล้วก็มาจากเรือนลาภะด้วย ทีนี้คุณมีดาวมฤตยูทับลัคนาอยู่แล้ว พอดาวพฤหัสบดีจากเรือนมรณะมาทับนะคุณจะรู้สึกง่วงๆจะเพลียๆอยากนอนทั้งวันปวดเมื่อยนะคะ ให้คุณดูแลสุขภาพนอนให้มากๆ แล้วก็คุณจะมีโชคลาภใหญ่นะคะ ได้เงินก้อนโตจะร่ำรวย แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรือง ผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมนะคะ แต่สุขภาพอาจจะไม่ดีให้แก้เคล็ดด้วยการศึกษาโหราศาสตร์นะคะ ใช้ดาวมฤตยูในการแก้ไขดวงชะตาให้ดีขึ้น หายจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ต่อมานะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าเรือนวินาศนะคะ ดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนพันธุหมายถึงบ้านเรือนอาคารแล้วก็ญาติ แล้วก็มาจากเรือนปัตตนิซึ่งหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วน คุณควรที่จะย้ายที่อยู่ย้ายบ้านหรือว่าต่อเติมซ่อมแซมบ้านปรับเปลี่ยนบ้านให้ดีขึ้น ย้ายห้องนอนจัดเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะ แล้วก็ในเรื่องคู่ครองเนี่ยอาจจะพาแฟนนะคะไปตัดผมทำสีผมใหม่ เปลี่ยนแปลงศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการแก้เคล็ดจะได้ไม่ต้องมีปัญหาทะเลาะกันหรือเลิกกันนะคะสำหรับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยบางคนหักหลังทรยศได้นะคะ ให้คุณเนี่ยบูชาพระไพรีพินาศค่ะ จะเป็นการแก้เคล็ดได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คุณเนี่ยดวงดีมากพีคสุดๆเลย เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ลาภะนะคะ ได้สิงหเกณฑ์ คุณจะมีโชคลาภใหญ่ค่ะ ได้เงินก้อนโตนะคะ ถ้าเสี่ยงโชคนี่คุณจะร่ำรวยมากทีเดียวค่ะ ได้เงินเยอะ จัดว่าเป็นราศีที่ดวงพีคสุดๆ ราศีหนึ่งค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าไปในเรือนกัมมะ ได้ปัสสวะทศเกณฑ์ คุณเนี่ยจะมีการงานที่โดดเด่นนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือกิจการเจริญก้าวหน้าดวงแบบว่าพุ่งทะยานสูงสุดเลยนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดัง เปรี้ยงปร้างเลย แล้วก็เงินก็ไหลทะลักเข้ามาหาคุณค่ะ ต่อมานะคะ ชาวลัคนาราศีกันค่ะ เป็นข่าวดีมากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายสำหรับคุณนะคะที่ผ่านมานะคะ คุณเจอเรื่องโหดๆมาเยอะเลย ผู้หลักผู้ใหญ่แฟนของคุณหุ้นส่วนของคุณญาติคุณเจ็บป่วย เข้าโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตไปนะคะ ในปีที่ผ่านมา แล้วก็การงานหยุดชะงักไม่ก้าวหน้าบางคนก็ตกงาน ปีนี้นะคะ วันนี้เลยคุณจะเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงานนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร ถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนติดตามจะพุ่งกระฉูดเลยทำงานประจำได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ขึ้นเงินเดือนนะคะ คนรักคู่ครองที่เจ็บป่วยหรือตกงานเนี่ยเขาก็จะหางานได้เขาจะหายเจ็บหายป่วยนะคะญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยก็จะหายไข้นะคะ เรียกว่าดีขึ้นในทุกๆด้านค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวพฤหัสบดีตกไปในเรือนมรณะนะคะ คุณอย่าไปตกใจ อย่าไปเสียใจ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีค่ะ ในดวงชะตาคุณมันเป็นดาวอริค่ะ แล้วมันเป็นดาวสหัชชะ เพื่อนของคุณส่วนใหญ่เป็นคนไม่ดีเลยนะคะ ดาวพฤหัสบดีในดวงคุณเป็นเพื่อนที่ไม่ดี เพื่อนแบบเพื่อนที่มันเป็นศัตรูอะค่ะเป็นมาคบเพื่อหวังผลประโยชน์หรือว่ามากลั่นแกล้งมาแข่งขันมาอิจฉาริษยาคุณ คนลัคนาตุลเป็นคนมีเสน่ห์หน้าตาดีทั้งผู้หญิงผู้ชายและมีจุดเด่นในตัว จะมีเพื่อนอิจฉาเยอะค่ะ พอดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปตกมรณะนะคะไอ้คนที่อิจฉาคุณคิดร้ายต่อคุณมันจะมีอันเป็นไปทีละคนสองคนจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพฤหัสบดีเล็งลัคนามาจากเรือนการเงินและเรือนปุตตะ มีเกณฑ์ว่านะคะจะมีกิ๊กนะคะมีคู่ครอง สละโสดนะคะหรือว่าได้เงินก้อนโต การงานก็เด่นมากผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะทำให้คุณเนี่ยชีวิตก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองพีคสุดๆเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีไปตกอริ ไปเจอมฤตยูนะคะ คุณจะมีงานเยอะทีเดียวต้องต่อสู้นะคะ เกี่ยวกับงานเข้าไปแก้ปัญหาช่วยเหลือผู้คนนะคะทำให้คุณได้รับการยกย่องชมเชยว่าเป็นคนเก่ง คือคนลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วนะคะ เป็นคนใจบุญใจดีเนี่ย มันจะมีคนมาให้คุณช่วยเยอะเลย แล้วคุณจะทำได้สำเร็จ แล้วต่อไปคุณจะโด่งดังมากนะคะ คุณเนี่ยสามารถไปเรียนโหราศาสตร์แล้วจะเข้าใจได้ดีมากในช่วงนี้ เพราะว่าดาวประจำตัวไปเจอมฤตยูแล้วคุณจะเป็นหมอดูที่แม่นมากนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรที่เป็นการช่วยเหลือคน แก้ปัญหาให้ผู้คนเนี่ยจะดี ถ้าเกิด คุณจะแก้เคล็ดที่ดาวตกไปในอรินะคะ ให้คุณไปซื้อบ้านนะคะ คอนโดที่ดินรถยนต์ให้เป็นหนี้เอาไว้ อุปสรรคศัตรูก็จะลดลง มันจะไปพลังงานมันจะไปอยู่ตรงเป็นหนี้แทนนะคะ จะทำให้เบาลงค่ะ หรือไม่นะคะก็ไปศึกษาโหราศาสตร์ หรือไปเปลี่ยนแปลงตัวเองไปศัลยกรรมไปตัดผมอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีการเปลี่ยนแปลงของดาวมฤตยูก็แก้เคล็ดได้เช่นกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวพฤหัสบดีเข้าไปในเรือนปุตตะนะคะ คุณจะมีบริวารใหม่ดีๆ เข้ามามากมายมาช่วยงานคุณ แล้วเรือนปุตตะนี้มันเล็งไปที่เรือนลาภะด้วย คุณจะมีโชคลาภด้วยนะคะ ได้เงินเข้ามาแบบง่ายๆฟลุกๆทำอะไรก็ราบรื่นนะคะ รู้สึกว่าโล่งๆไม่ค่อยเครียดนะคะ เบาสบายทีเดียว ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ จัดว่าดวงพีคมาก เพราะว่า ดาวพฤหัสบดีเข้าไปในเรือนพันธุ เป็นปทุมเกณฑ์ค่ะ คุณจะได้บ้านใหม่ รถยนต์ใหม่ที่ดิน ได้อสังหาริมทรัพย์นะคะ ได้มรดก ได้ขึ้นเงินเดือนนะคะ ได้ เลื่อนตำแหน่ง แล้วก็อาจจะแบบว่ามีหน้ามีตาในสังคมชื่อเสียงโด่งดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่คนติดตามเพียบ แฟนคลับเยอะนะคะ เป็นดารานักแสดงโด่งดังกระฉูดค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ดาวพฤหัสบดีเข้าไปเป็นจุลจักรอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ คุณจะมี connection เข้ามามากมายทีเดียว มีคนมาติดต่อคุณให้งานคุณเยอะมากนะคะลัคนาราศีมีนที่เป็นหมอดูจะดังมาก เพราะว่าราหูก็ทับลัคนานะคะมฤตยูยังมากุมตนุละอีก คุณจะมี sense แรงดูดวงแม่นมากค่ะ แล้วก็ลัคนาราศีมีนช่วงนี้นะคะทำงานวงการบันเทิงนะคะ งานต่างประเทศงานออนไลน์เนี่ย peak พุ่งกระฉูดเงินเข้าดี มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะงานรุ่งสุดๆค่ะ นี่นะคะก็คือดวงของชาว 12 ราศีหลังจากดาวพฤหัสบดีย้ายในวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดดีทำดีพูดดีค่ะ สวดมนต์ไหว้พระทุกวันทำบุญบ่อยๆนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ